สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาอยู่ในแมป Grow a Garden ก่อนอัปเดตนะครับ แล้ววันนี้เราก็จะมาดูกันว่าก่อนอัปเดตเนี่ยมีอะไรบ้าง แล้วก็สิ่งที่เราจะได้เห็นเป็นอันสุดท้ายมีหรือเปล่า ก็ไปดูกัน แต่ว่าตอนนี้ก็ผมจะบอกเลยว่ามีของดีๆมาขายเยอะมาก มั้งนะ สิ่งแรกเมื่อกี้ก็เลยก็คือไข่มิติคอล โอ้ย โกโก้ไข่ ครับ สองอย่างเลย ก็ก่อนอัปเดตเนี่ยผมจะไม่ได้สปอยอะไรมาก ก็ผมจะทำคลิปหลังอัปเดตมาสรุป แล้วก็เล่นชิวๆไปนะครับ อี พี นี้ก็ อี พี สั้น เป็น อี พี สั้นๆนะครับ เป็น อี พี เกี่ยวกับการ เอ่อ เขาเรียกว่าเล่นชิวๆ แล้วก็ดูสิ่งก่อนอัปเดต สิ่งอื่นๆ สิ่งที่มีในแมปก่อนอัปเดตนะครับ ก็ผมจะลงประมาณสองคลิปนะครับก่อนอัปเดต เพราะว่าผมจะไปลงหลังอัปเดตทีเดียว ก็วันนี้ก็มาดูกันว่าแอดมินเขาจะเสกอะไรมาให้เหมือนเดิมหรือเปล่า จะเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างในแมป แล้วก็จะมีอะไรดีๆมาหรือเปล่านะครับ ก็คือในที่เขาบอกเนี่ยก็คือวันนี้เวลาสามทุ่มหรือสองทุ่มนี่แหละครับ เขาจะมีอัปเดตใหญ่มาเลย น่าจะอัปเดตใหญ่นะครับ ก็ถ้าที่ผมจะไม่ผิด แล้วก็เป็นอัปเดตที่ลบบางอย่างออกไปด้วยหรือเปล่า ผมก็ยังไม่ได้ดูข้อมูลที่ชัดเจนนะครับ ก็รอลุ้นเอาเลย เพราะว่าผมก็อยากรู้เหมือนกัน แล้วก็ยังไม่ได้ไปหาข้อมูลอะไรมากมาย แต่ว่าหลังอัปเดตตามที่บอกครับ ผมจะมาสรุปให้ฟังแบบทั้งหมดเลย หรือว่าแค่ครึ่งหนึ่ง ก็รอไปดู อี พี หลังอัปเดตครับ ก็อืมน่าเบื่อเหมือนกันนะ ตอนนี้แมปปลูกผักก็ยังมีคนเล่นเยอะอยู่ แต่ในอนาคตก็อาจจะไม่แน่เพราะว่าตอนนี้บางคนก็เริ่มเบื่อแล้ว แล้วก็จะไม่มีอะไรมากแล้ว ไม่เหมือนเมื่อก่อนนะครับ เมื่อก่อนไม่กี่เดือนที่ผ่านมาก็คือสนุกมาก ก็มีคนเยอะมากตอนแมปเปิดตัวใหม่ๆ แล้วก็ตอนนี้ก็คือก็สนุกเหมือนเดิมแหละครับ แต่แค่ว่ามันน่าเบื่อ แต่ผมก็จะทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ คลิปต่อไปหลังอัปเดตผมก็อาจจะลงน้อยลง เพราะว่าผมก็อุ้ยได้เมล็ดมะพร้าวนะครับ ผมก็จะลงน้อยลงเพราะว่า ก็จะมีแมปใหม่แมปหนึ่งไม่ใหม่ไม่น่าจะใหม่นะครับ แต่ว่าคนก็เริ่มเล่นเยอะอยู่ ก็ผมจะทำหลังที่แมปปลูกผัก เอ่อเขาหายเขาเรียกว่าอะไรหายฮิตนะครับ ก็ในอนาคตก็น่าจะมีแมปปลูกผักนะ แต่ว่าอาจจะมีน้อยลงมากๆ น่าจะสิ้นสุดที่ อี พี สิบ กว่า สิบ กว่า อี พี นะครับ ไม่ก็ไป ยี่สิบ เลย การอัปเดตเนี่ย ผมไม่รู้ว่ามาทุกสัปดาห์หรือเปล่า แต่ว่าก็บ่อยอยู่ แมปปลูกผักนะครับ ตามที่บอกครับ อี พี นี้เป็นสรุปสั้นๆ ไม่สรุปสิ อี พี นี้เป็น อี พี ก่อนอัปเดตสั้นๆ ก็คือเมื่อกี้ตอนเข้าแมปมามีการย้ายตำแหน่งของร้านค้าเกียร์ช็อปกับร้านค้าของตกแต่งนะครับ ก็คือก็สลับกันแค่นิด แค่นี้เดียว แค่สองที่ เอ้ย แค่สองร้าน นั่นแหละครับ ก็คืนนี้ทุกคนรอชมเลยว่า ไม่รอชมสิ เตรียมตังค์ไว้เลย เผื่อแอดมินเขาจะเสกอะไรมาใหม่ นะครับ ก็ อี พี นี้ก็ อืม ก็นั่นแหละครับ ก็ตามนั้น เออ แล้วก่อนหน้านี้ผมก็สุ่มได้จิ้งจอกมาด้วยนะครับ แต่ว่าสกิลมันก็พอใช้แหละ แต่ว่ามันก็ไม่ค่อยดีมาก เพราะว่ามันขโมยได้แค่เมล็ดปกตินะครับ จิ้งจอกเนี่ยก็คือจะขโมยเมล็ดพันธุ์ได้ทุกๆกี่นาทีผมจำไม่ได้ ประมาณสิบนาทีนะครับ ก็คือ โอ้ แคตัสขายครับ ก็คือ มันจะขโมยได้แค่เมล็ดที่ขายในร้าน Seed Shop แต่ว่าในอีเวนต์เนี่ยขโมยไม่ได้ ก็คลิปนี้เป็นคลิปก่อนอัปเดตสั้นๆครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์หรือดูคลิปนี้จนจบ ถ้ามาถึงจุดนี้ก็คือขอบคุณมากครับที่ดูมาถึงจุดนี้ ก็คอยสนับสนุนคลิปผมด้วยนะครับ เพราะว่าผมก็เพิ่งเป็น YouTube เริ่มใหม่เนาะ ก็นั่นแหละครับ ก็มีอะไรที่อยากให้ผมปรับปรุงหรือแก้ไขก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ ก็นั่นแหละครับ บ๊ายบาย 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 ไปสิ เออ